เรือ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 
โอ้นี่เรือนะครับเรือ
เย็น ตอนนี้
เอา
ออกกำลังกาย
เออนี่ครับ
สูดอากาศบริสุทธิ์ใช่ไหม
โอ้มีเรือด้วยนะครับ เสียดาย
ออกซิเจนออกซิเจน ไม่ใช่เรือไอ้ไม่ใช่เรฟูจีนะ
นี่นะครับสวยมาก เออ
ไม่ใช่เรฟูจีนะไม่ใช่ เรฟูจีนะพวกอะไรเขาเรียกไอ้ แตกทัพอพยพชวนอพยพไม่ใช่
เรือนะครับสวยมาก โอ้โหนี่เรือที่ไหนเนี่ย เออ น้องอย่าเดินสะพานหักเดินมา
ครับไปถึงตรงนู้นปวดท้องเยี่ยวทำไงอะ
ลมแรงมาก ลมแรงมาก
ถ่ายรอบๆเลยถ่ายรอบๆเลย
เออ
ไอ้ท่าเรือน้ำลึก เออ เนี่ยถ่ายรอบที่ไป
สวยมาก
เดี๋ยวโอ้โหพระอาทิตย์จะตกดินเลย บรรยากาศ อาจารย์เห็นนี่ไหมไอ้ที่น้ำที่มันสีไม่เหมือนกันไหม
อ่า อ่า
นั่นเป็นรอยต่อไม่ใช่มันเป็นรอยต่อ
น้ำตื้น โอ้
ทะเลนะไม่ใช่ผืนเดียวนะมันมีรอยต่อ
อ่า พื้นยาวไปเลยนะครับ โอ้
ให้เขาเดินก่อน
เอาละครับ ห้ามชนเด็ดขาด <laughs> อะไรครับหอยเหรอ
หอย
ดูครับ โอ้โห
ถ่าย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 
โอ้โหหอยหอยโอ้นี่กินดิบได้นะครับ
ถ่าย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  ถ่ายถ่ายถ่าย
โอเคครับ ไปก่อนไปก่อน
สงสัยมันดักขายมันวางไอ้นั่น
เออใช่ โอ้คนลงไปหาหอยนะ
โอ้โห
ใหญ่มาก
มาแล้วหอยมาอีกแล้ว ดักอะไร
อะไรครับมัน
ดักอะไร
หอย
หอยเหรอเดี๋ยวเขาถ่ายหน่อย
โอ้ย
โอ้
โอ้หอยอะไรเขาเรียกหอยอะไรครับ
หอยอะไรนี่เขาเรียก
นี่ถอย
หอยอะไร
ระวัง
ถ่ายข้างหลังอะค่ะ
โดนหอยไหมโดนอะไร
ระวังโดนนั่นนี่ค่ะ
อันนั้นเหรอ
อ๋อ
ไปเอามายังไงอ่ะดักไว้เหรอ
โอ้ย อ๋อแกะอ๋อแกะไม่ใช่แพะนะ
อ๋อแกะ
เออเขาแกะ
มันเกาะติดอยู่
นั่นแหละเออเขาเรียกเขาดักไว้แล้ว
ทำไมไม่เปียกเลยวะ
เปลี่ยนเสื้อแล้วเลย
มาเปลี่ยนอะไรตอน
มาเปลี่ยนใต้พานแล้วขึ้นมา
เอ๊ะจริงทำอะไรด้วย
เออ
น้ำทะเล น้ำทะเล
เอาเลยครับเอาเลยไปหาหอยใช่ไหม โอ้โหเก่งมาก โอ้
อ๋อแค่นั้นเอง
เอาแค่นั้นเอง
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยลึกดิเหลือตรงไหนเลยเนี่ย
เอา
อ๋อ
เขาทำเพื่ออะไรอาจารย์
อะไร
เนี่ย
อากาศ
เนาะ เอาดีๆ แล้วตอนน้ำท่วมถึงไหนนี่ น้ำทะเลขึ้นถึงไหน
ตอนนั้นมีใครมา
อืม อย่าบอกไปถึงแหลมตาชีนะ
โอ้ย
ใช้งบเท่าไหร่มานี่
ฮะ
ใช้งบเท่าไหร่
100 กว่าล้าน
โอ้โห อืม
ไอ้ตรงป้ายประกาศ
อ๋อเขาเขียนไว้เหรอ
ป้ายประกาศ
อ๋อมีนี่โอเค นะครับยาวมาก นี่ถ้าปวดฉี่สบายเลยครับ
ฮะ
อีกคนหนึ่งบังอีกคนหนึ่งฉี่ได้เลยครับ
คนหนึ่งฟังคนหนึ่ง
<laughs> แล้วถ้าปวดขี้
เอาหมดขี้เอาเลย ปรุง
โอ้ย ลงแล้ววันนี้ด้วยครับไกลมาก โอ้ไกลมากๆเลย
ยังไงไปไหม
ฮะเคยไปแต่ว่าไปทางโรงเรียนนู่นนะ
ต้องออกไปทางโน้นตรงสถานรถกระโปง
เออใช่ นั่นแหละโอเคพอแล้ว โอ้ย
เดินให้สุดเดินให้สุดท้ายให้สุดเลยจ้ะ ท้ายให้สุดแล้วก็ลงในสตอรี่เลย
อืม ดูนะครับจะไปถึงไหนครับกี่กิโล
หอย
หืม เออ
โอ้โหนี่ปอดแข็งเลย
อ่ะ
แรงเลยโอ้โห
นี่จะลมแรงๆลงเลยไหม
อากาศ
จะนั่งเกาะนี่บ้างแหละ
อากาศอากาศ อากาศ
เหมือนเราเดินในทะเลเลยนะเนี่ย
ที่ใครเดินไม่เป็นนี่
โน่นนะ
มันมึนไอ้ขึ้นทะเล
เออ มันต้องเดินตรงๆดูตรงๆนะครับดูทะเลใช่ไหม
ตามอะไรเออใช่ต้องมองไป
ก็เหมือนที่เขาบอกว่าถ้าขึ้นที่สูงห้ามมองต่ำ
ถูกต้อง แสดงว่าไอ้นั่นแหละเซลล์สมองเริ่มสร้างแล้วเนี่ย
<laughs> กินตับปลา
ทำ
นั่นแหละถึงแล้ว ใช่ น้ำทะเลหนุนนะ คนหาปูก็ เพราะว่าเขารู้ว่าหอยอยู่ไกลๆ เพราะข้างๆมีคนเอาหมดใช่ไหม เพราะพวกนี้มันต้องดำลงไปผมว่า เออใช่ เขาต้องเอามีดเคาะ โอ้นกสวย ลองวิ่งดูนะครับ โอ้ เส้นชัยแล้วครับ อ้าวแล้วเขาไม่ลงข้างในอ่ะ
เขต
แล้วตัวนู้นไม่ลงเหรอ เอาเขาทำมาเพื่ออะไร
ไม่งั้นมันเลยเขตไง
อ๋อ
ไอ้นู่นมันอำเภอยะหริ่งไง
อ๋อแล้วเนี่ยปัตตานี
ไอ้ตรงที่ปัตตานี
โอ้โห
ปัตตานีอำเภอเมืองแค่นี้ อำเภอเมืองนี่แค่นี้
ว้า
ประภาคารนี่
อืมเอาเขาเรียกปลาคาร
ประภาคารแล้วก็มันเอียงไปทางนู้น
อ๋อ
อันนู้นนี่ไหม
เออ
อันนี้เขตตานี
อ๋อ
นู้นเขตยะหริ่งอำเภอเมืองยะหริ่ง
โอ้
อำเภอยะหริ่ง
ยะริงโอ้สวยมาก คารครับเอ้ประภาคาร เราพิชิตได้เลยครับพิชิตประภาคารแล้วครับโอ้
สุดเขตแดนสยาม
โอเค thank you.